แอฟขอบคุณที่นึกถึงลูกค่ะ ขอบคุณที่ยังคงนึกถึงนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างแม่แอฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ต้องบอกว่าแยกทางกันกับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะ ซึ่งตอนนี้หนุ่มสงกรานต์เองก็มีรักใหม่แล้วนะคะกำลังคบหาดูใจกันกับสาวแมทภีรนีย์ซึ่งสาวแอฟเธอเองก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวขึ้นมาแล้วค่ะคอยดูแลบุตรสาวที่น่ารักกันเป็นอย่างดีค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะแยกทางกันไปเนี่ยแต่ว่าการดูแลลูกเองก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ซึ่งสาวแอฟเองเนี่ยก็เคารพในทุกการตัดสินใจนะคะ แต่ก็ยังคงพาลูกสาวเองไปหาทางด้านของคุณพ่อคุณแม่สงกรานต์เตชะณรงค์อยู่แล้วค่ะ ยังคงไปเคารพเหมือนเดิม ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเลี้ยงลูกอย่างดีจริงๆค่ะ และเห็นมีข่าวออกมานะคะ เธอเองก็บอกว่าก็รู้สึกเป็นห่วงทางด้านของน้องปีใหม่นะ เพราะว่าก่อนหน้ามีข่าวออกมาคือ ที่มีบอกว่าสงกรานต์เนี่ยพาน้องปีใหม่ไปเจอสาวแมทภีรนีย์ซึ่งสงกรานต์เองก็ออกมาตอบแล้วก็ให้ข้อสัมภาษณ์นี้แล้วนะคะว่า คือน้องปีใหม่เนี่ยเจ้าตัวยังไม่เคยพาไปพบเจอสาวแมทภีรนีย์ทางด้านคุณแอฟก็ออกมาบอกว่าขอบคุณนะ ที่ยังคงนึกถึงน้องปีใหม่อยู่ และไม่อยากออกแสดงความคิดเห็นใดๆ ตอนนี้อยู่ในฐานะพ่อและแม่ของน้องปีใหม่เท่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวแอฟออกมาเปิดเผยค่ะ